เด็กหญิง นิยาย
อินซือดารุณีน้อยวัยสิบห้าขึ้นเกี้ยวสีแดงที่มีบุรุษแปดคนหามเข้าสู่คฤหาสน์สกุลหลัน พร้อมด้วยตำแหน่งฮูหยินใหญ่ที่ตกแต่งอย่างสมฐานะ หลันชิงมอบทุกสิ่งที่นางปรารถนาทว่าหนึ่งเดียวที่มิอาจให้ได้คือหัวใจเป็นภรรยาเอกแล้วอย่างไรในเมื่อในใจของสามีนางยังสู้อนุคนหนึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำในวัยสิบเจ็ดหนาว นางจึงก้าวเท้าออกจากสกุลหลันพร้อมหนังสือยาสิ้นรักตัดวาสนาสายใยสามีภรรยาเพียงเท่านี้ ในฐานะภรรยาเอก บทที่หนึ่ง ย่างเข้าเดือนสิบสายลมเหมันเริ่มพัดพาปุยหิมะสีขาวร่วงหล่นจากผืนฟ้าสีครามเกี้ยวสีแดงหลังใหญ่ตัดกับสีเขียวของทิวทัศน์รอบด้านมีบุรุษร่างกำยำแปดคนหามพร้อมกับก้าวเดินเป็นจังหวะขบวนเจ้าสาวผู้เพรียบพร้อมครบถ้วนสมฐานะกำลังมุ่งสู่ปลายทางด้วยใบหน้าที่เปี่ยมรอยยิ้มด้านในเกี้ยวมีร่างบอบบางของเจ้าสาวคนงามนั่งอยู่อย่างสงบบรรยากาศรอบด้านอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของงานมงคลเสียงเครื่องเป่าดังสูงต่ำเป็นทำนองสลับกับเสียงตีของเป็นจังหวะทว่าสีหน้าคนข้างในกลับเต็มไปด้วยความกังวลเกี้ยวสีแดงหลังใหญ่โคลงเคลงไปมาชวนให้รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยหญิงสาวพยายามข่มอาการเหล่านั้นพลางตั้งสตินี่คืองานแต่งของนางจะให้ความหวั่นวิตกมาทำลายมิได้วันนี้คือวันสำคัญที่สุดในชีวิตมิอาจพลาดได้โดยเด็ดขาดวันที่นางจะกลายเป็นฮูหยินใหญ่ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายภรรยาหลวงที่ต้องคอยดูแลทั้งสามีและอนุอีกหลายคนนางคืออินซื่อบุตรสาวเพียงคนเดียวของใต้เท้าอินเสนาบดีกรมคลังแห่งแคว้นกับฮูหยินใหญ่จางซื่อที่บอกว่าเป็นบุตรสาวคนเดียวนั้นหาใช่ว่าบิดามีบุตรแค่นางหรอกนะแต่หมายถึงคนเดียวที่มีกับฮูหยินใหญ่ตั้งหากเพราะบิดาของอินซื่อมีสามภรรยากับสี่อนุอย่างครบครันและยังไม่รวมสาวใช้อุ่นเตียงที่มีมากมายเสียจนนางผู้เป็นลูกนับญาติไม่ถูกจางซื่อมีอินซื่อเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวอีกทั้งยังมิอาจตั้งครรภ์สายเลือดชายเพื่อสืบทอดวงตระกูลได้ทำให้ฐานะฮูหยินใหญ่ในจวนไม่มีความหมายนักผู้ที่มีอำนาจในจวนแท้จริงกลับเป็นฮูหยินสามที่มีบุตรชายถึงสองคนทว่าเมื่อไม่นานมานี้เจียงฮูหยินรองก็คลอดทายาทชายมาอีกคน ทำให้การแย่งชิงอำนาจภายในจวนดุเดือดขึ้นไปอีก หวินซือไม่แยแสการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นของคนเหล่านั้น สิบห้าปีที่เติบโตมาในจวนเสนาบดี ภาพที่นางเห็นมีเพียงมารดาที่ต้องคอยรองรับอารมณ์ของบิดา รับใช้บรรดาฮูหยินรอง รวมทั้งดูแลอนุและเหล่าสาวใช้ที่บิดาโปรดปราน นั่นคือฐานะฮูหยินใหญ่ ทว่าทำงานไม่ต่างจากคนใช้ที่ต้องคอยดูแลทุกเรื่อง ความสำคัญของมารดาที่มีในใจบิดามิสู้อนุคนหนึ่งด้วยซ้ำไป ฮึนี่ละชะตาของคนเป็นฮูหยินใหญ่ ภรรยาหลวงที่บุรุษทั้งหลายตบแต่งพวกนางเข้ามาเป็นเมียเอก เพื่อเชิดหน้าชูตา ท่ามกลางปุยหิมะ และสายลมเหมัน ในที่สุดขบวนเจ้าสาวก็เดินทางมาถึงที่หมาย เกี้ยวเจ้าสาวถูกวางลงบนพื้น พร้อมเสียงแม่สื่อร้องขานบอกพิธีการ ให้เจ้าบ่าวเตะเกี้ยวข่มภรรยาตามธรรมเนียม อินซือคลี่ยิ้มบางใต้ผ้าคลุมหน้าลายนกยวนยางคู่ ธรรมเนียมประเพณีช่างน่าขบขันนัก บุรุษมีค่ากว่าสตรี สามีคือฟ้า ภรรยาคือดิน แต่งถูกต้องตามพิธีการ หมายถึงภรรยาเอก แต่งด้อยลงมาคือภรรยารอง ถัดมาอีกนิดก็เป็นอนุ แต่ไม่ว่าคนไหนก็คือภรรยาที่ต้องเห็นสามีเป็นฟ้าอยู่ดีมิใช่หรือ ขนาดนี้แล้วยังต้องข่มอีกหรืออย่างไร ระหว่างที่นางกำลังอยู่ในภวังค์ความคิด ด้านนอกก็เสร็จสิ้นธรรมเนียม มือใหญ่ที่ได้รูปสวยงามของบุรุษยื่นเข้ามา หวินซือสูดลมหายใจเข้าเบาๆ ก่อนจะยกมือขาวนุ่มของตัวเองวางทับลงไป ร่างสูงประคองเจ้าสาวของตัวเองเข้าสู่ด้านใน ฝ่ามือที่เกาะกุมกันให้สัมผัสที่แตกต่างในความรู้สึกของทั้งคู่ คนหนึ่งสัมผัสถึงความนุ่มนวลของมือน้อยนั้น อีกคนรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของบุรุษเพศ จากความสากกระด้าง หวินซือหลุบตาลงต่ำ ยามที่ก้าวเท้าตามแรงจูง เขาเป็นบุรุษคนแรก นอกจากบิดาที่นางจับมือ และจะเป็นคนแรกในอีกหลายๆเรื่องด้วย หวังเพียงว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้า อีกฝ่ายจะให้เกียรติกันบ้าง เท่านี้ก็พอใจแล้วสำหรับนาง ในที่สุดพิธีการแต่ละขั้นตอนก็ผ่านไปและเสร็จสิ้น ค่ำคืนที่มีค่าดั่งทองคำพันตำลึงเงียบสงัด สาวใช้และแม่สื่อออกไปกันหมดแล้ว ร่างบอบบางนั่งเกรงเล็กน้อย สองมือที่กุมประสานกันของนางชื้นไปด้วยเหงื่อ ร่างสูงของคนที่เป็นสามีหมาดๆก้าวมายืนด้านข้าง มือเรียวสวยดุจหยก ช่วยนางปลดเครื่องประดับบนศีรษะออกอย่างอ่อนโยน หญิงสาวขบริมฝีปาก สะกดอาการอึดอัดในใจ รอจนเขานำทุกอย่างออกจากผมจนหมด เจ้าหิวหรือไม่ เขาถามน้ำเสียงทุ้มนุ่มนวล เสียงนั้นกังวานทว่าอ่อนโยนอย่างยิ่ง จนหวินซืออดเงยหน้าขึ้น ลอบมองอีกฝ่ายไม่ได้ ใบหน้าเขาให้ความรู้สึกไม่ต่างจากเสียง งดงาม คมสัน และสดใส ราวกับสายน้ำที่เย็นช่ำ ดวงตาคมฉายแววอบอุ่น เพียงแค่สบมองก็ทำให้คนเคลิบเคลิ้ม ปากแดงฟันขาว และท่าทางอมยิ้มน้อยๆนั่น ก็ชวนให้รู้สึกหลงไหลได้ เมื่อเห็นเจ้าสาวเหม่อลอย ราวกับถูกมนต์สะกด หลันชิงก็อมยิ้มอารมณ์ดี เขาหัวเราะเสียงทุ้มละมุนหู พลางก้าวมาคว้าจอกสุราบนโต๊ะ แล้วยื่นส่งให้นางจอกหนึ่ง พอหวินซือรับมาถือ อีกฝ่ายก็คล้องแขนไขว้ดื่มทันที สุรารสแรงบาดคอ หวินซือดื่มรวดเดียวหมดจอก จากนั้นใบหน้างดงามก็แดงก่ำลงมาถึงลำคอ นางกระพริบตาทีๆ เมื่อความรู้สึกมึนงงเข้าจู่โจม หลันชิงหัวเราะเอ็นดู ในความคออ่อนของภรรยา เขาจับจูงนางมานั่งที่โต๊ะอาหาร ก่อนจะชักชวนให้กิน กินอาหารคาวแล้ว ก็ต้องมีของหวานตบท้าย สำหรับหลันชิง ของหวานนั้นก็คือหวินซือนั่นเอง สุรารสแรง และบุรุษรูปงาม ราวกับภาพฝัน ทำให้รู้สึกมึนเมากว่าปกติ กว่านางจะทันรู้สึกตัว แผ่นหลังเปลือยเปล่า ก็สัมผัสกับที่นอนเย็นเยียบแล้ว ดารุณีน้อยวัยสิบห้า ไร้ประสบการณ์ ได้แต่ตอบสนองอย่างเงอะงะ บุรุษหนุ่มผู้ช่ำชองใช้ความชำนาญหลอกล่อ ให้นางเผลอไผล ก่อนที่จะกรีดร้อง เมื่อรู้สึกถึงความปวดร้าว ทว่าไม่นาน ความเชี่ยวชาญของหลันชิง ก็ทำให้นางตอบสนองอีกครั้ง เมื่อความเจ็บปวดคลายลง ความรู้สึกแบบใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสก็เร่งเร้า หวินซือเผลอปลดปล่อยเสียงหวานที่วาบหวามจนตัวเองยังอดตกใจไม่ได้ ภายนอกสายลมเหมันพัดกระชาก หิมะที่โปรยปลายลงบนพื้น กลายเป็นพรมสีขาวสะอาดตา ตัดกับสีแดงสดของกลีบเหมยฮวาที่ร่วงหล่น ราวกับผืนผ้าบนเตียงนอนของคู่บ่าวสาว ในห้องที่ร้อนเผาจนสายลมและไอหิมะยังต้องล่าถอย สองร่างแนบแน่นเกี่ยวกระหวัดรัดรึง เตียงนอนหลังใหญ่โยกไหว ส่งเสียงประท้วง ทว่าผู้เป็นนายกลับไม่คิดจะใส่ใจ หวินซือเหลือบมองผ่านหน้าต่าง ที่เปิดรับสายลมเย็นช่ำ ภาพสุดท้ายที่นางเห็นนอกหน้าต่างคือ ผืนหิมะสีขาว ที่ตัดด้วยกลีบเหมยฮวาสีแดงสด จากนั้นคนบนร่างก็ทาบริมฝีปากลงมาพร้อมกับความรันจวนที่อีกฝ่ายสร้างขึ้น ดวงตาสุกใสเกิดละอองน้ำจนพร่ามัว เสียงหนึ่งพลันดังแว่วขึ้นมาในหัว วอนขอรักแท้ที่มั่นคง เพียงหนึ่งยวนยางยืนยงจนแก่เฒ่า หยาดน้ำใสพลันไหลรินจากหางตา รักแท้ที่มั่นคงหนึ่งคู่นกยวนยาง ในอดีตเป็นนางที่เฝ้าท่องบทกลอนนี้เสมอมา แต่เด็กสาววัยฝัน ผู้ใดบ้างเล่าจะไม่ใฝ่หา เดือนสามในเมืองหลวง ลมวสันต์พัดผ่าน อากาศอบอุ่น จนเรียกได้ว่าร้อนยิ่ง กาลเวลาไม่เคยรั้งรอผู้ใด เพียงช่วงเวลาราวกระพริบตา หวินซือก็แต่งเข้าตระกูลหลันมา จนจะครบรอบเป็นปีที่สองแล้ว นางมีความสุขตามอัตภาพ เป็นฮูหยินใหญ่ที่ดูแลทุกสุขของบรรดาภรรยาน้อย ให้สามีตนเอง หลันชิงแสดงความรักใคร่ ห่วงใย และให้เกียรตินางเสมอต้นเสมอปลาย อีกทั้งฮูหยินผู้เฒ่า ซึ่งเป็นแม่สามี ก็มอบความเอ็นดูให้ เรียกได้ว่าหวินซือนั้นมีครบทุกสิ่งที่ภรรยาเอกคนหนึ่งควรจะได้รับทั้งความรักและอำนาจในการดูแลคฤหาสน์จากสามี ทั้งความเอ็นดูและความพึงพอใจของแม่สามี เนื่องจากหวินซือมักออกงานเลี้ยงต้อนรับกับหลันชิงบ่อยครั้ง ยิ่งทำให้บรรดาฮูหยินตระกูลอื่นล้วนชื่นชมและริษยาในวาสนาของนาง แต่นางมักบอกคนเหล่านั้นในใจอย่างสงสารเสมอ เชื่อเถอะว่าพวกเจ้าทุกคนคงไม่อยากเป็นเยี่ยงข้าหรอก เพราะมีครบทุกอย่างนั้น หมายถึงฮูหยินรองและเหล่าอนุในเรือนหลังด้วยนะสิ หลันชิงสืบทอดตำแหน่งเจ้าบ้านจากบิดาที่บุกเบิกเส้นทางการค้า จนตระกูลหลันก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในด้านนี้ อำนาจเงินตราบวกกับเส้นสายทางการค้าในมือแม้แต่ขุนนางใหญ่ในราชสำนักยังต้องดูสีหน้า และนั่นทำให้เขามิเคยขาดสตรีอุ่นเตียงในคฤหาสน์ นอกจากหวินซือที่เป็นฮูหยินใหญ่ ยังมีฮูหยินรอง และฮูหยินสามสี่ห้า อีกทั้งอนุที่มีมากกว่าบิดาของนางเป็นเท่าตัว ไม่รวมบรรดาสาวงามที่หลายคนส่งมาเอาใจ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่เคยปฏิเสธอันใด ผู้คนจึงเล่าลือกันปากต่อปากว่าเรือนหลังของนายท่านหลันเป็นแหล่งรวมสาวงามชั้นยอดที่แม้แต่เชื้อพระวงศ์ก็ยังเทียบไม่ติด หวินซือยิ้มขณะที่เอนหลังพิงเก้าอี้เพื่อพักสายตาจากสมุดบัญชีที่กำลังตรวจด้วยอิริยาบถผ่อนคลาย ริมฝีปากบางหยักยิ้มในมุมที่พอดิบพอดีอย่างที่เคยฝึกมานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อเอาใจบุรุษคนสำคัญ แน่นอนว่านางต้องเอาอกเอาใจ สวมบทบาทฮูหยินใหญ่ ผู้รักใคร่เทิดทูนสามี ซึ่งเป็นดั่งท้องฟ้าให้แนบเนียนที่สุด และหลันชิงเองก็พอใจมากจริงๆ เมื่อเห็นรอยยิ้มอ่อนหวาน ปราณสายน้ำเย็น เขาเองก็อารมณ์ดีขึ้นมา เหนื่อยอย่างนั้นหรือ นิ้วเรียวที่เห็นข้อนิ้วชัดเจน ลูบไล้หน้าผากมนแผ่วเบา ปัดผมปอยหนึ่งขึ้นให้ น้ำเสียงทุ้มนุ่มนวลที่แฝงแววอ่อนโยน ระคนห่วงใยเอ่ยถาม หากเหนื่อยนัก ก็ให้อาเต๋อไปจัดการเถิด เจ้าจะได้ไม่ลำบาก อาเต๋อที่เขาพูดถึงก็คือพ่อบ้านที่คอยดูแลทุกอย่าง หวินซือยิ้มรับ แต่ไม่ได้เอ่ยปากอันใด ให้คนอื่นทำ แล้วนางก็ต้องมานั่งตรวจอีกรอบอยู่ดีนะหรือ นอกจากงานไม่ลดแล้ว ยังเพิ่มเติมคือต้องเสียเวลาสั่งกันไปมา บางทีก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าเหตุไฉนบางคราสามีผู้ชาญฉลาดของนางจึงใช้การกระทำที่โง่งมเช่นนี้ แสดงออกถึงความห่วงหา หรือว่าบรรดาเมียคนอื่นของเขาจะชื่นชอบความห่วงใยจอมปลอมเหล่านี้ จนมองข้ามเหตุผลและความเป็นจริงไปได้ ท่านพี่น่าจะสะสางงานอยู่ที่ลั่วหยางมิใช่หรือ นางเงยหน้าขึ้น สบตากับฝ่ายตรงข้าม เสียงใสเอ่ยคำพูดหยอกเย้า ข้าเร่งทำทุกอย่างเพื่อกลับมาหาฮูหยินอย่างไรเล่า คนถูกเย้าหยอกด้วยคำหวานตอบกลับทว่าผู้เริ่มกลับนึกถึงคำพูดของบ่าวในคฤหาสน์ที่ซุบซิบกันเมื่อหลายวันก่อน อนุคนใหม่ที่ขุนนางผู้หนึ่งส่งมานั้นงดงามมาก เร่งทำทุกอย่างเพื่อกลับมาหาฮูหยิน คนไหนเล่า เงาบุรุษในเรือนอนุคนใหม่ที่บังเอิญผ่านไปเห็นเมื่อสองสามวันก่อนนี้ เป็นนางเองที่ตาฝาดใช่หรือไม่ หรือเขามีพี่ชายฝาแฝด แม้ในใจจะรู้เท่าทัน ทว่าอวิ๋นซือเพียงยกยิ้มอย่างยินดี ไม่คิดทำตัวฉลาด แสดงว่ารู้เรื่องที่อีกฝ่ายปกปิด เขาให้เกียรตินางสมฐานะ เช่นนั้นนางก็จะทำตัวให้สมตำแหน่งตามที่เขาว่าจ้าง หลันชิงก้าวเข้ามารั้งร่างบางไว้หลวมๆ ประคองภรรยาให้ขยับตาม ก่อนจะก้มหน้าลงบอกนางให้กินอาหารพร้อมกัน พลางสั่งให้บ่าวจัดสำรับขึ้นโต๊ะได้เลย ยามที่มาถึงโต๊ะกินข้าว ทุกอย่างก็ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมสรรพ ของบนนั้นล้วนเป็นของชอบนางเสียสิ้น ข้าสั่งแม่ครัวให้ทำของโปรดเจ้าทั้งนั้น ซือเอ๋อ เจ้าผอมลงไปมากนัก ข้าเห็นแล้วให้ปวดใจ อา สามีของนางช่างอ่อนโยนเหลือเกิน ทั้งที่เขาต้องเป็นฝ่ายบริการเมียมากมายขนาดนี้ ยังสามารถเอาใจใส่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เรียกว่าหาที่ติมิได้เลย อีกทั้งยังดีกับเมียทุกคนอย่างเท่าเทียมอีกด้วย หลังอาหารมื้อเย็นจบลง หวินซือที่ตาปรือก็เอนกายพิงอกกว้าง ช่วงนี้ใกล้ถึงงานเลี้ยงวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่า นางที่เป็นฮูหยินใหญ่ต้องดูแลเรือน จึงงานยุ่งจนสายตัวแทบขาด เพราะความเหน็ดเหนื่อย หลันชิงนั่งเป็นเพื่อนภรรยาเงียบๆ อดทนต่อความชาที่แขน เพราะถูกนางทับเมื่อเห็นใบหน้าหล่อเหลาอยู่ใกล้สายตา หญิงสาวก็เอื้อมมือขึ้นไปไล้ข้างแก้มสากอย่างแผ่วเบา หากเหนื่อยนักก็ให้อาเต๋อไปจัดการ เห็นเจ้าเหนื่อยล้าเช่นนี้ ข้ารู้สึกเป็นห่วงยิ่ง หวินซือไม่สนใจคำกล่าวนั้น เกือบเดือนแล้วนะท่านพี่ ไม่ว่าจะเป็นเพราะงานรุมเร้า เพิ่งเดินทางกลับจริงหรือเท็จ แต่การที่นางไม่ได้ใกล้ชิดกับเขาเกือบเดือนนั้นคือเรื่องจริง และเมื่ออีกฝ่ายมาเพื่อมอบความสุขให้ นางก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอันใด เพราะอย่างน้อยก็ยังดีกว่าใช้บริการนายโลมมิใช่หรือ ดวงตาคมฉายแววอ่อนโยน ทอประกายแสงเข้มวูบหนึ่ง เขากับนางต่างรู้ดี ถึงความหมายของประโยคเมื่อครู่ ใบหน้าหล่อเหลาลดต่ำลงมา จนริมฝีปากหยักจดไหล่บาง อาภรณ์ที่ปกคลุมเลื่อนหลุด แทบจะพร้อมกับฟันขาวที่กดลงบนเนื้อนวล จากนั้นจึงค่อยๆผ่อนแรงลง หันมาใช้ปลายลิ้นร้อน ตวัดตามร่องรอยที่สร้างไว้อย่างชำนาญ ชักจูงและเล้าโลม หวินซือรู้สึกวูบวาบไปทั่วกาย ความเจ็บแปลบที่ไหล่กลายเป็นความรันจวน นางเงยหน้ารับจุมพิษดุดัน และโต้ตอบกลับอย่างเร่าร้อน สองร่างกอดก่ายกันตามสัญชาตญาณ ร่างบางถูกกดลงบนเตียงหนานุ่ม บทรักดุเดือด เสียจนนางเก็บเสียงครางไม่อยู่ ลมหายใจติดขัดขาดหายเป็นห้วงภาพคนที่อยู่ข้างบนพร่าเรือน ท่ามกลางสติที่ลางเรือน นางก็ปล่อยให้ตนเอง จมดิ่งลงสู่ความปรารถนาอย่างเต็มใจ เช้าวันใหม่ หวินซือตื่นขึ้นด้วยความเมื่อยล้า นางนอนลืมตา ฟังเสียงลมหายใจคนข้างกายเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นจากเตียง เพื่อไม่ให้มีเสียง เมื่อเห็นว่าหลันชิงไม่มีท่าทีว่าจะตื่น นางจึงเดินไปหยิบเสื้อผ้าที่วางตรงข้างเตียงขึ้นมาสวม แล้วไล่เก็บบรรดาเสื้อผ้าที่กองเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น ถุงหอมสีเดียวกับท้องฟ้าร่วงหล่นจากอาภรณ์ในมือ นางหยิบขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด เห็นได้ถักเป็นรูปนกยวนยางคลอเคลีย หวินซืออ่านกลอนที่ถูกลงเข็มไว้อย่างพิถีพิถัน แล้วก็นิ่งงันไปชั่วครู่ใหญ่ วอนขอรักแท้ที่มั่นคงเพียงหนึ่งยวนยางยืนยงจนแก่เฒ่ากลอนตัดเพ้อเช่นนี้หลันชิงยังพกติดตัวเกรงว่าอนุคนใหม่คงมีระดับชั้นที่ไม่ธรรมดาในใจนายท่านเสียแล้วหญิงสาวครุ่นคิดเงียบๆแล้วจึงยัดถุงหอมใบนั้นกลับเข้าไปดังเดิมจากนั้นก็เดินออกจากห้องไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หูหยินใหญ่พอเห็นนางปรากฏกายเสี่ยวอิงกับเสี่ยวหยวนสาวใช้คนสนิทก็ก้าวเข้ามาทำความเคารพใบหน้ามีแววหนักอกหนักใจ เกิดอะไรขึ้น อนุซิ่วกับอนุมินทะเลาะกันเจ้าค่ะพวกนางลงไม้ลงมือกันแล้วพลาดไปโดนของขวัญที่หูหยินใหญ่เตรียมไว้ให้หูหยินผู้เฒ่าแตกเจ้าค่ะของขวัญชิ้นนั้นคือรูปสลักเทพธิดาหมากูรำอวยพรทำจากแก้วเจียระไนล้ำค่าที่ต้องสั่งทำโดยเฉพาะซึ่งหวินซือทุ่มเทในการสั่งช่างฝีมือดีสลักขึ้นเป็นพิเศษเพื่อมอบให้แก่แม่สามีในวันเกิดอันใกล้นี้ของสำคัญขนาดนั้นย่อมถูกจัดเก็บไว้อย่างดีทว่าพวกนางก็ยังอุตส่าห์เข้าไปตบตีกันจนเกิดเรื่องได้ต้องบอกว่ามีความสามารถหรือดันทุรังดีเล่าแต่เกรงว่าคงจะไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่เอ่ยมาเป็นแน่คาดว่าเรื่องที่นายท่านหลันกลับถึงคฤหาสน์แล้วตรงมาค้างอ้างแรมกับฮูหยินใหญ่ทันทีคงจะเข้าหูพวกนางกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วถึงได้ถ่อไปตบตีกันให้ของขวัญของตนเสียหายเล่นเช่นนี้ ฮูหยินใหญ่เจ้าคะแล้วเรื่องของขวัญเสี่ยวอิงถามอย่างหนักใจอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันงานแล้วเวลาน้อยนิดแค่นี้จะไปหาอะไรดีๆมาทดแทนได้กัน ไม่ต้องวุ่นวายไปในหีบสินเดิมของข้ามีรูปสลักพระโพธิสัตว์ที่แกะด้วยไม้จันหอมเจ้าเอาไปทำความสะอาดให้ดีคราวนี้อย่าให้เกิดเหตุได้อีกไม้จันหอมเก่าแก่สลักรูปพระโพธิสัตว์สวยงามนับเป็นของล้ำค่าหายากที่ไม่ธรรมดานางแต่งเข้าสกุลหลันมาเกือบสองปีแม่สามีนับว่าปฏิบัติกับนางด้วยดีดังนั้นอินซือจึงมิอาจละเลยได้ทว่าส่วนนั้นก็เป็นเรื่องของส่วนนั้นดวงตาสีนิลฉายแววเย็นชายามที่ออกคำสั่ง เสี่ยวหยวนเจ้าไปตามอาเต๋อมาพบข้า หลันชิงใช้นางเป็นโล่ดึงความสนใจจากอนุซิ่วกับอนุมินเพียงเพื่อจะปกป้องสตรีคนใหม่สินะแน่นอนว่าเขาเป็นท้องฟ้าย่อมไม่อาจทำสิ่งใดกับอีกฝ่ายได้แต่ไม่ใช่ว่านางจะยอมเจ็บตัวเปล่าๆนี่นาเมื่อมีอำนาจก็ต้องใช้ปิ่นซือเรียนรู้หลักการนี้จนขึ้นใจ ไม่นานอาเต๋อก็ก้าวเข้ามาในห้อง เขายืนค้อมกาย พร้อมกับเอ่ยถามจุดประสงค์ของคนตรงหน้าอย่างนอบน้อม แม้ต่อหน้านายท่านและฮูหยินผู้เฒ่า อีกฝ่ายจะสวมบทบาทเป็นสตรีอ่อนหวานก็ตาม แต่พ่อบ้านรู้ดีว่าตัวตนของนางนั้นซับซ้อนไม่แพ้เจ้านายของเขาสักนิด อย่างที่ข้าบอก พ่อบ้านเต๋อคิดว่าควรลงโทษพวกนางอย่างไร เมื่อฟังความจบ อาเต๋อก็พลันเหงื่อซึม เขาเป็นเพียงพ่อบ้าน ไหนเลยจะกล้าล่วงเกินสตรีของเจ้านาย แต่ถ้าบ่ายเบี่ยง คนตรงหน้าย่อมมีโทสะเป็นแน่ แม้ว่าเกือบสองปีที่ผ่านมา หวินซือจะไม่เคยแสดงอาการมีโทสะให้เห็น แต่พ่อบ้านก็ไม่ปรารถนาจะเห็นมันอยู่ดี ตามกฎตระกูล อนุตบตีกันสร้างความวุ่นวาย ต้องถูกโบยหลังยี่สิบทีขอรับ ใบหน้างดงามนิ่วลงอย่างไม่เห็นชอบ นางเป็นอนุของท่านพี่ จะให้ลงโทษเยี่ยงนั้นก็น่าสงสารแย่ ผู้หญิงเปรียบเสมือนดอกไม้ ชอกช้ำง่ายนัก เสียงใสกล่าวอย่างไม่เห็นด้วย อาเต๋อก้มหน้า พลางลอบกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าประโยคเมื่อครู่ของฮูหยินใหญ่คล้ายไม่จริงใจเอาเสียเลยล่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน ลงโทษโบยตีคงจะหนักเกินไป ใกล้งานวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่าแล้วแท้ๆ พวกนางยังกล้าก่อความวุ่นวาย อีกทั้งการทำลายของขวัญย่อมเป็นลางไม่ดี ประกาศออกไปว่าอนุซิ่วกับอนุมินกระทำตนไม่เหมาะสม ทำของขวัญวันเกิดเสียหายถือเป็นเรื่องใหญ่ ให้พวกนางไปถือศีลกินเจที่วัดสองเดือน เพื่อสร้างกุศลให้ฮูหยินผู้เฒ่าเป็นการชดเชย อาเต๋อฟังแล้วรู้สึกหนาวเยือก เขารับคำพลางถอยออกมา ฮูหยินใหญ่ช่างร้ายกาจ แม้การลงโทษโบยยี่สิบทีอาจจะหนัก แต่ถ้าให้เลือก สองคนนั้นต้องยอมถูกโบยมากกว่าเป็นแน่ เพราะสองเดือนผ่านไป นายท่านจะยังจำพวกนางได้หรือไม่ ก็มิอาจรู้ได้ แต่สองอนุนั่นจะไม่รับคำก็คงไม่ได้ ด้วยอีกฝ่ายยกมาทั้งเรื่องโชคลาง และเรื่องสร้างบุญให้แก่ฮูหยินผู้เฒ่าขนาดนี้ ต่อให้เป็นนายท่านก็ยังไม่มีเหตุผลที่จะคัดค้านด้วยซ้ำไป แต่จะไปโทษใครได้เล่า ก็ต้องโทษพวกนางเองนั่นล่ะ ที่อาจหาญกล้าท้าทายคนที่ไม่ควร ก็จงสำนึกผิดกับตนเองไปเถอะ เพียงแต่เกรงว่าจะไม่ทันเสียแล้ว พวกนางไม่ควรลืมไปเลยจริงๆ ว่าคนที่ตัวเองคิดเล่นงานนั้นเป็นฮูหยินใหญ่ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ